หลังจากที่มันตื่นขึ้นเนี่ยมันก็จะออกมาชุมนุมกันหลายหมื่นตัวเลยครับผมโดยมีเป้าหมายหนึ่งเดียวนั่นก็คือโดยเมื่อโจรสลัดออกปล้นในน่านน้ำแถบนี้จนสำเร็จเนี่ยก็จะนำเอาสมบัติเนี่ยมาเก็บไว้บนเกาะแห่งนี้ทีละนิดทีละนิดครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นนะครับสำหรับเรื่องมันสั้นในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับเกาะงูคลั่งครับผมแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับงูชนิดนึงครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นงูที่อยู่บนเกาะงูคลั่งนะครับแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะทุกคนมันคืองูอะไรแล้วก็มันออกมาทำอะไรกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะครับสามารถกดติดตามได้เลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดินั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ถ้าหากเราพูดถึงเกาะงูคลั่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นภาพนี้ครับเนื่องจากว่ามียูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยได้นำภาพของฝูงงูนี้นะครับมาประกอบคำบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของเกาะงูคลั่งครับผมแต่ภาพฝูงงูชนิดนี้นะครับมันไม่ได้อยู่บนเกาะงูคลั่งครับทุกคนเพราะว่าภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้มันคือภาพการผสมพันธุ์แบบหมู่คณะของฝูงงูกาเตอร์ครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับจะเกิดขึ้นทุกปีครับผมที่ narcisse snake dens อยู่ที่เมืองแมนิโทบาประเทศแคนาดาครับต้องบอกเลยครับว่าสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับคือสถานที่สุดรื่นรมของงู red-side garter snake ครับหรือที่บ้านเราจะเรียกว่างูกาเตอร์แถบแดงนั่นเองครับผมซึ่งเจ้างูชนิดนี้นะครับจะออกมารื่นเริงปาร์ตี้ผสมพันธุ์กันในช่วงปลายเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีครับคือมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนสถานที่แห่งนี้เนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ผลิของทุกปีนะครับจะมีงูกาเตอร์แถบแดงเนี่ยตื่นจากการจำศีลจากใต้ดินในช่วงฤดูหนาวครับหลังจากที่มันตื่นขึ้นเนี่ยมันก็จะออกมาชุมนุมกันหลายหมื่นตัวเลยครับผมโดยมีเป้าหมายหนึ่งเดียวนั่นก็คือการผสมพันธุ์นั่นเองครับเพื่อที่จะออกมาสืบทอดยีนของตนเองนะครับแต่เหตุที่ทำให้เราเห็นภาพมันยั้วเยี้ยเยอะขนาดนี้นะครับนั่นมันก็เป็นเพราะว่าจำนวนงูเพศเมียของงูกาเตอร์นั้นมีจำนวนน้อยมากๆครับซึ่งเมื่อเทียบสัดส่วนกันระหว่างงูตัวผู้กับตัวเมียแล้วเนี่ยจะมีงูตัวเมียสำหรับผสมพันธุ์เพียงแค่หนึ่งตัวต่อตัวผู้หนึ่งร้อยตัวเลยนะครับผมมันจึงทำให้เราเห็นภาพของงูตัวผู้นับร้อยตัวเนี่ยพยายามที่จะยื้อแย่งงูเพศเมียที่มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นเองครับจนกลายเป็นเหมือนปาร์ตี้เซ็กหมู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับผมแต่พอฟังดูแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะกำลังสงสารงูตัวเมียอยู่ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าไม่ต้องเป็นกังวลครับผมเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีต้นเหตุมาจากตัวเมียนั่นแหละครับผมเหตุมันก็เป็นเพราะว่างูกาเตอร์เพศเมียเองเนี่ยแหละครับเป็นคนปล่อยฟีโรโมนออกไปทั่วเลยครับผมเพื่อที่จะให้เพศผู้นับร้อยเนี่ยกลูกันเข้ามาแย่งชิงเธอครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะเลือกเพศผู้ที่มีสภาพแข็งแรงที่สุดนั่นเองครับผมซึ่งการที่งูเพศผู้หนึ่งตัวจะสามารถฝ่างูเป็นร้อยเข้าไปหาเพศเมียได้นั้นจำเป็นจะต้องใช้พละกำลังมหาศาลเลยครับทุกคน และถึงแม้ว่างูตัวผู้จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยแล้วเข้าไปผสมพันธุ์กับงูตัวเมียได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถสืบทอดทายาทได้เสมอไปนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้ผสมพันธุ์แล้วก็ตามแต่ถ้าหากสเปิร์มของงูเพศผู้ตัวนั้นอ่อนแอเกินไปเนี่ยเจ้างูกาเตอร์ตัวเมียก็ยังสามารถขับสเปิร์มที่อ่อนแอออกมาจากร่างกายของเธอได้ครับเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ให้กับงูตัวผู้ที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้นนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่งูตัวเมียได้รับการผสมพันธุ์จากงูตัวผู้ที่เหมาะสมแล้วนั้นกิจกรรมอันวุ่นวายเหล่านี้ก็จะจบลงทันทีครับทุกคนเจ้างูตัวผู้นับร้อยเนี่ยก็จะแยกย้ายกันไปทำมาหากินตามปกติครับและหลังจากนั้นงูกาเตอร์ตัวเมียที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วเนี่ยก็จะกินอาหารมากขึ้นเป็นสองเท่าครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการให้กำเนิดลูกแล้วก็เลื้อยกลับลงไปยังรังใต้ดินของเธอในช่วงของปลายเดือนกันยายนเพื่อที่จะจำศีลในช่วงของฤดูหนาวก่อนที่จะกลับขึ้นมาเริ่มวงจรการผสมพันธุ์แบบนี้ในปีต่อไปนั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของงูกาเตอร์แถบแดงที่ผมนำมาฝากทุกคนครับแต่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของเกาะงูคลั่งกันดีกว่าครับผมสำหรับเกาะงูคลั่งเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ไกลจากชายฝั่งรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิลประมาณสามสิบสามกิโลเมตรมีพื้นที่มากกว่า สี่แสนสามหมื่น ตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสองร้อยหกเมตรบรรยากาศภายในเกาะเนี่ยจะดูเงียบสงัดไร้เสียงใดๆเลยครับแม้กระทั่งเสียงนกร้องนะทุกคนนอกจากนี้เนี่ยบนเกาะยังเต็มไปด้วยหยากไย่ใยแมงมุมที่เกาะอยู่ตามยอดไม้เต็มไปหมดเลยครับซึ่งพอดูจากบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ยบนเกาะมันก็ดูน่ากลัวเอามากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวมากกว่าบรรยากาศของเกาะแห่งนี้นั่นก็คือในทุกๆหนึ่งตารางเมตรบนเกาะแห่งนี้นะครับเราสามารถที่จะพบงูพิษชนิดร้ายแรงเนี่ยแอบซ่อนตัวอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าตัวต่อตารางเมตรเลยนะทุกคนโดยมันจะแอบซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ตามซอกต่างๆของป่าครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นงูพิษสายพันธุ์ Golden Lancehead ซึ่งเป็นงูพิษสายพันธุ์เฉพาะถิ่นในวงเดียวกันกับงูหางกระดิ่งนั่นเองครับและก็สามารถพบเห็นได้มากที่สุดบนเกาะงูคลั่งแห่งนี้แหละครับพิษของมันเนี่ยสามารถที่จะฆ่าชีวิตเราได้ง่ายๆเลยนะทุกคนแต่ถ้าว่าเจ้างูชนิดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้กัดคนเท่าไหร่นะครับเหตุก็เป็นเพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นเกาะต้องห้ามสำหรับมนุษย์ไปแล้วนั่นเองครับผมซึ่งในช่วงฤดูฝนนะครับบรรดางูพิษทั้งหลายเนี่ยก็จะออกมาเพ่นพ่านยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับถ้าหากมีใครเดินเข้าไปบนเกาะสุ่มสี่สุ่มห้าก็อาจจะได้กลายเป็นผีนอนเฝ้าเกาะไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้างู Golden Lancehead เนี่ยมันเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงมากๆครับผมนักวิจัยเนี่ยระบุว่าพิษของงู Golden Lancehead มีความรุนแรงมากกว่าพิษของงูในวงเดียวกันที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมากถึงห้าเท่าเลยนะครับโดยพิษของมันเนี่ยจะมีฤทธิ์ทำลายเนื้อเยื่อหากใครถูกกัดเนี่ยก็จะมีอาการอาเจียนวิงเวียนแล้วก็เสียชีวิตได้ในเวลาเพียงไม่นานครับผมซึ่งถ้าหากใครขึ้นไปบนเกาะโดยไม่มีความพร้อมไม่มีทีมแพทย์ไม่มีเซรุ่มติดตัวไปด้วยเนี่ยถ้าหากโดนมันกัดเข้าแล้วก็โอกาสรอดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับเพราะโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนั้นอาจจะต้องใช้เวลานับชั่วโมงเลยครับผม ซึ่งปัจจุบันเกาะงูคลั่งแห่งนี้ก็ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่แล้วนะครับและก็ถูกประกาศให้เป็นเขตหวงห้ามสำหรับมนุษย์ทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าทางการบราซิลเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนเพราะว่ามีประชาชนเนี่ยขึ้นไปเสียชีวิตบนเกาะแห่งนั้นหลายรายแล้วนะครับทางรัฐบาลบราซิลจึงได้ประกาศปิดตายเกาะแห่งนี้และสั่งห้ามไม่ให้ใครย่างกรายเข้ามาโดยเด็ดขาดจะมีเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้นถึงจะสามารถเดินทางขึ้นไปศึกษาวิจัยบนเกาะแห่งนี้ได้ครับแต่ว่าจะต้องเดินทางไปพร้อมกับทหารและก็การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดสูงสุดนั่นเองครับผม ซึ่งสาเหตุที่เกาะแห่งนี้มีงูพิษร้ายแรงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนั้นมันก็มีตำนานที่ถูกเล่าขานต่อกันมาในหมู่ของชาวบ้านอยู่นะครับที่เล่ากันว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นเกาะของโจรสลัดโบราณที่ใช้สำหรับเป็นที่ซ่อนสมบัติของโจรสลัดครับโดยเมื่อโจรสลัดออกปล้นในน่านน้ำแถบนี้จนสำเร็จเนี่ยก็จะนำเอาสมบัติเนี่ยมาเก็บไว้บนเกาะแห่งนี้ทีละนิดทีละนิดครับจนสุดท้ายเนี่ยเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยสมบัติของโจรสลัดนั่นเองครับผมไม่นานนักก็เรื่องราวของสมบัติบนเกาะก็ล่วงรู้ไปถึงหูของคนทั่วไปครับทำให้มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยพยายามที่จะขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้เพื่อที่จะเอาสมบัติของโจรสลัดกลับไปนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยกลุ่มโจรสลัดเหล่านี้จึงได้ไปแสวงหางูพิษที่มีพิษร้ายแรงมากๆแล้วนำมาปล่อยไว้บนเกาะแห่งนี้เพื่อเฝ้าสมบัติของตนเองเอาไว้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาเท่านั้นนะครับทุกคนเพราะจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นครับว่าเมื่อราวๆหนึ่งแสนปีก่อนเนี่ยเกาะแห่งนี้เคยเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่มาก่อนครับแล้วก็มีสัตว์มากมายหลายชนิดเนี่ยหากินแล้วก็อาศัยอยู่บนแผ่นดินผืนเดียวกันนี้แหละครับ ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เกิดขึ้นระดับน้ำทะเลเนี่ยเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นเกาะตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั่นเองครับผมสัตว์ที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ก็เริ่มวิวัฒนาการตนเองเพื่อที่จะให้อยู่รอดครับเมื่อแหล่งอาหารเริ่มลดลงเนี่ยสัตว์บนเกาะก็เริ่มพัฒนาวิธีการล่าของตนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับสัตว์ที่มีพิษอ่อนก็เริ่มพัฒนาพิษของตนเองให้มีความรุนแรงมากขึ้นครับซึ่งเราก็พอที่จะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้างู Golden Lancehead นั้นได้วิวัฒน์ตนเองให้มาอยู่จุดสูงสุดของนักล่าบนเกาะแห่งนี้ได้สำเร็จนั่นเองครับผมเนื่องจากสัตว์นักล่าตามธรรมชาติของเจ้างู Golden Lancehead ได้หมดไปจากเกาะแห่งนี้แล้วนะครับก็ทำให้ปริมาณของงู Golden Lancehead บนเกาะแห่งนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเกาะงูคลั่งอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับผมฟังดูแล้วมีใครอยากจะลองไปแคมปิ้งบนเกาะแห่งนี้หรือเปล่าครับ <laughs> ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มงูคลั่งแล้วก็เกาะงูคลั่งที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปให้ผมหน่อยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกความเพลิดเพลินแล้วก็ได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไปบ้างนะครับถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยครับผมสำหรับเรื่องราวในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามชีวิตส่วนตัวของผมนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Nick Way ทางของ Nick เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย